ลงมีรถดีๆสักคันนึงป่ะ
รถอะไรวะ
ขอยืมรถสักคันนึง
ไม่มีกูขับแท็กอยู่
ไอ้เหี้ยมันไปไหนเนาะ
แก๊งนี้ได้ปอดแหกชิบหายเลยมีเวลา
รอเพื่อนรอเพื่อนออกคุกเลยแอบแล้ว
ไม่เล่นเลย
ไปดิไปกระทืบที่คุกดิไป
ไปหน้าคุกป่ะ
คุกไม่เล่นเลยอ่ะโอ้ปอดแหกจัด
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
เกินนะพี่อันนี้มันกลัวเกินไปนะ
ไอ้แคชชู
ปอดแหก
ไอ้แคชชู
โดนอุ้มเปล่า อะไรที่เป็นการเสียเปรียบ
มันกูแพ้ไปก็คือถ้ามีเวลาคุกมันจะไม่ได้รีกัน แผนพวกมันอะ
บ้านมันมีอย่างมาการันตีเดียวว่าเฮาสิมีชีวิตอยู่วันพรุ่งนี้
เมื่อกี้กับพี่ตีโคราชดิ ตีโคราชดิ
ไอ้เต๋
อะไรวะเขาไม่ใช่ไว
ตอนนี้ไวกิ้งเราแก๊งไอ้กิวเราคนเต็มเลยนะ
คนเต็มเลยอะ
มึงต้องทำหน้าที่หัวกิวให้ดีที่สุดนะน้อง
ไม่มี เรื่องหัวกิว
มึงหัวกิวไอ้สัตว์
กูอยากรู้มานานแล้วคือกูเข้าใจผิดมานานแล้วหรอว่าไวกิ้งเขาล่ามังกรไม่ใช่เหรอไม่ใช่ล่าผู้หญิงไม่ใช่เหรอไวกิ้งอ่ะ
ไม่มันบางทีมันก็มีฤดูผสมพันธุ์ไงไปชาวไวกิ้ง
ไม่ได้ดูเลยเหรอ
ที่มันพ่อมึงไอ้เหี้ยเซยตัดโลกมากไหมตัด
ไม่ได้ดูเลยเหรอพี่ตี
โอ้ยกิ้งเขาจะเลิกทำการเขาจะเลิกทำการตี 4 ตี 5นะ เลิกทำการตี 4 ตี 5
มานั่งดูกูแล้วนั่งขับตัดโลก
นี่มึงเว้ย
ดิทุเรศ
ติ๊กออนทีติ๊กออนที
ครอบครัวใหญ่พี่ตีครอบครัวพี่นี่
เฮ้ยข้างคุก
big family จริงนะครอบครัวพี่อะ
ผม
ครอบครัวใหญ่ มีประมาณ7 คนนะครอบครัวพี่ตีอะตอนเนี้ย
อะไรวะ
ใครบ้างวะเธอ
มีลูก3เขาอีก2
อะไรนะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะอะไรเหี้ยเธอมันยาอ่อนอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยมึงมาเหี้ยตระกูลกู
เฮ้ยพี่มึงนะเว้ยเธอพี่มึงนะเว้ย
เดี๋ยวนะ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 
ไอ้เหี้ยแก๊งพวกเนี้ย
ผมก็เดามั่วพี่ผมก็เดามั่วไปงั้นนะพี่ตี
แหมปากจะมาตอแหลเดามั่วมันโพ่มึงอ่ะ สัตว์
ผมก็เดามั่วไปงั้นแหละ
ไอ้เหี้ยบอกเดามั่ว
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับนะนิก เอ้ยที่รักเดี๋ยวเรามีพวกหน้ากงหน้ากากเสื้อ JK เรายัดใส่ไปคนที่สั่งปืนทองไปเลยนะที่รัก ให้เขาคุ้มราคาที่เขารอหลายปีนะ
ผมไม่นี่ด้วยผมโอเวอร์เลยไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดน
โดนนี่
โดนแน่
เอาผมหาทั่วเอาดิ
ไปกำลังไปมันเห็นยังมันรู้ตัวยัง
ไม่รู้ว่า
สวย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 ถ้ายังนะ
ถ้ามันขึ้นรถแล้วเคลื่อนนะถ้ามันขึ้นรถแล้วเคลื่อนนะ
อันนี้มันรู้แล้ว
ชัวร์เลย
ไม่เคลื่อนมันไม่เคลื่อนมันไม่เคลื่อน
สวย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 
เฮ้ยเหมือนมันจะเริ่มเคลื่อนแล้วนะพี่เหมือนมันจะเริ่มเคลื่อนแล้ว
ไปที่หน่อยให้พวกเราให้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีช่วงนี้หายใจไม่ออก
มันเริ่มออกแล้วพี่มันเริ่มออกแล้ว
นั่นไงนั่นไง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ก็อยู่
โรงงานหลังปั๊ม LGR พี่
ที่เก็บสาหร่ายมึงก็บอกเขาสิไอ้ควายที่เก็บกล้วย
เก็บสาหร่ายพี่ที่เก็บสาหร่าย
ออกกันเริ่ม ออกกันเริ่ม
กูเจอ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 เต็มเลยเต็มเลย
รางรถไฟรางรถไฟลืมจัด
มารางรถไฟปั๊ม
ปั๊มโยปั๊มโยปั๊มโย ไฟรางรถไฟปั๊มสาหร่ายรางรถไฟปั๊มสาหร่าย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วสองคันสามคันมันเดินสามคัน
พี่เห็นบ้าน
ไปด้วยแล้วคันนี้เอาที่สี่ประตูที่สี่ประตูที่เข้าไปในปั๊มเนี่ยสี่ประตูดิสี่ประตูไอ้สีดำไอ้อะไรเนี่ย
เข้าไปในปั๊มแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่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 เดี๋ยวปั๊มอยู่ปั๊มอยู่สวยสวยสวยแท็กลงไป เจอเอาพี่
ไหว
ชนชนชน
สวยบางสวย สวยไปเจอพี่
มึงจะชนกูทำไมเนี่ยไอ้จุก
ปั๊มแล้ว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 
คนอยู่
ทางรถไฟกบสีทางรถไฟ
ไปดิไปดิมันมีฮาคิเปล่าวะ
รวมกันรวมกันรวมกันรวม
แม่มึงไปยิงมัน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 ด้วยมึงไปยิงมันด้วย
มีปูชา
10 ตัว
16ประสานฟังกู16ประสาน
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊ม แบ็คเล่นนี่แบ็คเล่นเล่นกับลุง ไปให้ลุงบุ๊ทโอเค
ทำควยเลยลุงกูไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ยหน้ากับเล็บตีนหมานะมึงไอ้เหี้ยขยะ คุย
ตรงไหนเลยแล้วกูเราไปเสริมตรงไหนก็ไปเสริม
หน้าอย่างกับเล็บตีนหมา เล็บตีนหมาเป็นไงวะไอ้เหี้ย
พี่ไอ้เหี้ยเล็บตีนหมาแอคควงวะ ทุเรศ
มึงปล้นยากันมาดิปล้นยากัน
ลุงมาเร็ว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  เพื่อนไฟอยู่
แบ็คเร็ว
ตีมันปั๊ม
รถแม่งแข็งที่หมายไอ้เหี้ย
รถไฟตรงไหนนะขออีกทีนึงนี่พี่เพิ่งออกมา
รถลงน้ำมัน
ครับลงน้ำมันครับ
น้ำมัน
ไฟกับ
ที่
เรา
ไฟกับ
โ
อเคโอเคโอเคโอเค
ลานจอดรถลงน้ำมัน
ไฟมันเกิดเวทไฟมันเกิดเวทพี่มาดิมาดิ
โคอีอ่ะหลังบ้านโคอี
สี่ประตูมันหลุดสี่ประตูมันหลุดโอเคไม่มันกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
รถแม่งแข็งที่หมายสี่ประตูอ่ะ
ไฟตรงไหนนะพี่
โอ้ยเหี้ย
ตกที่ตัด
ไปเพิ่งมาแบ็คเพิ่งมา
ตีตัวนึงอยู่
ตีตัวหลุด
จับเราไม้จับเราไม้จับ
ตรงนี้มีอยู่16หาร2 16หาร2ตรงเนี้ย
ยางแตกหนึ่ง ครึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองเหี้ย
เนี่ยหอบรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยหอยนี่หอยทีซี
ต้องฝั่งไหนอ่ะพี่ตี
มาดิมาดิมาดิมันรออยู่นะไฟใหญ่ไฟใหญ่มันไม่ครบคนมันไม่ครบเพราะกูฆ่ามึงไปกูฆ่ามันไป
มาเร็วมาเร็ว
มาดิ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 
พร้อมแบรี่ถึงยังแบรี่ถึงยัง
ต่อให้คนมัน24สุดท้ายคนมันก็ไม่ครบอยู่ดีเพื่อนมาดิ
พร้อมยังพร้อมยัง
มาลง
มาพี่เซิร์ฟมาดิพี่เซิร์ฟมาดิ
ลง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 ไปลงไปลงไปลงไป
แทงแทง
จอดใกล้ๆไหมพี่มันเยอะนะ
ได้
ไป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 
เกินนัวเกินนัวเกิน
ชุบเพื่อนได้จ้าชุบเพื่อนได้จ้า
ตายครับตาย
ผมชูพี่เซิร์ฟ
JK เจชุบเพื่อนได้จ้าหนู
พี่ตีพี่ตีพี่ตีอยู่ไหนพี่ ยิงหน่อยยิงหน่อย
ชุบบังแล้วชุบบัง บังตื่นบังตื่น
หมดมันจะหมดมันจะหมดหลังหลัง
ชุบแบ็ค
โคตรชิวโคตรชิวโคตรชิว
ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้
จะหมดจะหมดจะหมด
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้ว
ไปไปชิวชิวชิว
โง่จัดโง่จัด
ไอ้เหี้ยไหวชิวจัด
โง่จัดโง่จัดโง่จัดไอ้เหี้ยโง่จัด
ผมชูแบรี่ผมชูพี่แบรี่
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ไอตัวไหนปากดีไว้คุยไอตัวไหนปากดีวะเสียงมึง
เดี๋ยวห่อเดี๋ยวเต็มตัวคลิปมันเอ้ยมันชุบอยู่ไอ้สัตว์เฮ้ยมันชุบอยู่มึงเห็นปะหน้า
ชุบชุบกันยังครับลุง
ตัวนึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอตัวปากดีอยู่ไหนวะตัวอยากด่า
ไปถ่ายรูปไปวางไว้ตรงไหนก่อนก็ได้เฮ้ยเต็มตัวฮาคิเต็มตัวฮาคิ
อยากโกงน้องกูเหรอ
ไปชุบเพื่อนมันหมดแล้วไอ้เหี้ยไปเฮ้ยชั้นคุยอะไรไอ้สัตว์มึงอยู่ชั้นสองไอ้สัตว์โง่เหี้ยกระจอก
หมดอ่ะเพื่อนเพิ่มไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนตัว
ไอ้เหี้ยตำรวจกระจอก
มึงไปชุบไอ้โจชุบ
มึง ไอ้ขยะ
อ่อนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยอ่อนเหมือนเดิม
ชุบแล้ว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 มึงเห็นไอ้เซิร์กมึงเห็นเซิร์กชุบอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยจุก
เออชุบใครไอ้เซิร์ฟพูดดิโอ้ไอ้เหี้ยตำรวจไม่พูดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ชั้นต่ำ
ไม่มึงไม่เห็นหรือไงล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอให้หน่อยดิกูเพิ่งมาอาทิตย์พี่ขอละกันเนี่ยด้านน้องเรื่องของพี่
เฮ้ยห่อกูหมดห่อกูหมดมีห่อปะ
เดี๋ยวเรามาเวทเวทรถมาเวทรถมาพี่ปลดแล้วพี่ปลดแล้วซ่อมรถด้วยเวท
เตะมาเนี่ย
กูหอย
เตะมา
กูโอเคไอ้เหี้ยสองเคสเลยกู
เฮ้ยมึงต้องสองเคสรถประมูลไป
374
ทางนี้ทางนี้
มาเต็ม
ไม่ต้อง
มาเต็มเอาห่อไปเต็มมาห่อไป
เฮ้ยเอาห่อไปดิเป๊ปมึงยาวเป๊ป
ตำรวจโคตรเยอะ
เฮ้ยใครนั่งต่อมาหน้ามึง
เจมันกำลังเข้าไปนะ
ไปไอ้เป๊ปปะไอ้นี่
เจสีน้ำเงินกำลังเข้าไปนะ
ผมไปรีได้เดี๋ยวผมไปรีได้ผมหมอให้ลุงไปแล้ว
รีบด่วนเลยเก็บดีใช่ไหมอยู่ในหัวใจอ่ะ
ใช่ใช่สเต็ปอยู่ในใจ
เฮีย20 คนสู้10 10